สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 8 วันที่ 9 นะคะทุกคนเมษายน 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เรามาดูวันที่ 8 ก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้ใจจับคู่หลุดเกือบทุกวันพี่น้องว่ามันเกือบนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ทุกหุ้นทุกหวยนะคะทุกคนมันขึ้นอยู่กับดวงนะคะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับดวงแอดมินด้วยนะคะทุกคนค่ะหวยลาวนี่คือจับคู่ไม่เข้าเลยนะคะทุกคน แต่ว่าหวยอื่นก็เข้าบ้างนะคะทุกคนค่ะ มาดูนะคะใจให้เด่น5และ7บนมา7 3 4ล่าง3 7จะได้วิ่ง7นะคะทุกคน วิ่งรูด7เสียดายนะคะทุกคนค่ะจับไม่เข้าเลยนะคะพี่น้องจับ7 4 7 2 7 4นะคะพี่น้อง7 3 3 7จงไว้เพิ่นออกพี่น้องเบิ่งเอานะคะ เลขเด่นประจำวันมา7นะคะทุกคนวันนี้2หลุดเนาะค่ะ ไปลุ้นต่อวันที่9นะคะทุกท่านขามากระตามได้ค่ะพี่น้องบ่มากระพานได้ค่ะพี่น้องขาบ่เป็นหยังนะคะสถิติมีเข้าไม่หลุดทุกเมื่อค่ะพี่น้อง เด่นวันที่9นะคะจะได้อยู่ที่9และ7นะคะใจคำนวณมาได้ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะเผื่อ FC ทุกท่านจะชอบเนาะค่ะเนาะ9นะคะ94 98 93 7นะคะ79 73 74นะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะทุกท่านคะเรามาดูคู่ตัวเด่นวัน อังคารคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้9779นะคะ ทีนี้ใจจะพาทุกท่านไปดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อทุกท่านจะชอบนะคะ เลขเด่นประจำวัน ประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8นะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือ33นะคะพี่น้องขา มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องขาบ่มักกับผ่านได้เด้อค่ะสำหรับเลข3และเลข8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันดูได้เช่นนะคะใจวันนี้ใจไม่ได้จับให้ดูหมดนะคะ93 39 98 89 73 37 78 87จับแบบนี้ไปก็ได้ค่ะพี่น้องถ้าชอบนะคะทุกท่านค่ะค่ะสำหรับแนวทางนะคะหวยลาวสามัคคีวันที่ 9 เมษายน 2567 นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ